5 ออ่างครับที่จะทำให้ท่านมีสุขภาพดีไปตลอดชีวิตครับ สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 5 ออ่างครับที่จะทำให้ท่านมีสุขภาพดีไปตลอดชีวิตครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยนะครับผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่3นาทีหลังผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับส่วนท่านที่มีเวลาเราไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับสำหรับเรื่องของสุขภาพดีผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับอย่างที่คำพูดว่าสุขภาพดีหาซื้อไม่ได้นะครับท่านต้องทำครับด้วยตัวของท่านเองนะครับไม่ว่าจะมีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแต่ถ้าท่านไม่ดูแลสุขภาพด้วยตัวเองผมว่าคงไม่มียาวิเศษอะไรที่จะทำให้ท่านมีสุขภาพดีได้ครับมาดูออ่างอแรกกันครับนั่นคืออาหารที่ดีนั่นเองครับอาหารที่ดีนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องแพงไม่จำเป็นที่จะต้องหรูหรานะครับปริมาณไม่ควรจะมากไปและก็ไม่ควรจะน้อยไปบางท่านคิดว่ายิ่งกินน้อยยิ่งดีผมบอกงี้ฮะว่าอะไรที่มากไปมันก็ไม่ดีครับอะไรที่น้อยไปมันก็ไม่ดีเปรียบเทียบแค่น้ำเปล่า น้ำเปล่านี้ถ้าท่านทานมากไปก็เป็นโรคน้ำเกิน น้ำเปล่าถ้าท่านน้อยไปนะครับน้อยไปมากๆทำให้ไตวายได้เลยทีเดียวนะครับมีหลากหลายใช่ไหมครับมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีไม่จำเป็นต้องแพงนี่คือหลักการนะครับอาหารที่ดีเป็นอย่างไรก็คือมี องค์ประกอบของแมคโครนิวเทรียนหรือว่าองค์ประกอบสำคัญของโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันที่เป็นสัดส่วนที่เหมาะสมและเป็นของที่ดีและมีประโยชน์โปรตีนต้องเป็นโปรตีนชั้นดีโปรตีนชั้นดีอะไรก็เป็นโปรตีนจากปลานะฮะจากถั่วนะครับจากไข่อย่างนี้เป็นโปรตีนชั้นดีไก่ได้ไหมได้แต่ลอกหนังออกหน่อยเนื้อหมูได้ไหมได้มันน้อยหน่อยเนื้อวัวได้ไหมได้มันน้อยหน่อยนะฮะได้ทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าอย่ามากไปและกินให้หลากหลายแต่ถ้าให้เลือกนะฮะผมเลือกปลานะฮะปลาถือว่าเป็นโปรตีนที่ดีย่อยง่ายอิ่มและมีประโยชน์ต่อร่างกายมีวิตามินสูงนะครับแล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้ดี ต่อมามีอะไรคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตที่สำคัญก็มีเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ ไม่ขัดสีอย่างนี้จะดีเช่นพวกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับขนมปังโฮลวีตแบบนี้จะดีต่อสุขภาพนะครับต่อมาไขมันก็ต้องเป็นไขมันที่ดีไขมันที่ดีมาจากไหนจากน้ำมันที่ดีเช่นน้ำมันมะกอกนะครับปลาที่มีไขมันสูงปลาทะเลลึกเช่นปลาแซลมอนนะฮะหรือว่า เป็นพวกถั่วต่างๆนะครับก็จะมีไขมันที่ดีมากมายนะครับอันนี้ก็แนะนำนะครับอัตราส่วนก็จะต้องเหมาะสมต่อน้ำหนักของท่านนั่นเองครับโปรตีน 1.2 ถึง 1.5 กรัม per กิโลนะครับไขมันประมาณ 1 กรัม per กิโลต่อวันนั่นเองครับส่วนคาร์โบไฮเดรตนะครับแนะนำให้ทานมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงมื้อเย็นน้อยหน่อยเพื่อจะได้ควบคุมน้ำหนักได้ดีและก็ควบคุมน้ำตาลได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับโอเคครับมาต่อกันที่อที่2มั้งครับนั่นก็คืออากาศ อากาศที่บริสุทธิ์นี่สำคัญมากๆเลยครับ จิตใจที่แจ่มใสเกิดจากการได้อากาศที่บริสุทธิ์และได้อยู่ในที่โล่งกว้าง อากาศที่บริสุทธิ์มักจะอยู่ในที่โล่งกว้างครับ จะอยู่ในที่แออัดแล้วได้อากาศบริสุทธิ์นั้นยากมาก อยู่ในห้องแอร์แล้วได้อากาศบริสุทธิ์นั้นยากมาก อยู่ในห้างสรรพสินค้าแล้วได้อากาศบริสุทธิ์นั้นยากมาก แต่ท่านจะได้อากาศบริสุทธิ์จากการที่ไปสวนสาธารณะ จากการที่ไปต่างจังหวัด อยู่ทะเล อยู่ยอดเขานะครับ หรือว่าไปวิ่งจ็อกกิ้งในสวนต่างๆ ซึ่งในกรุงเทพมีเยอะแยะ สวนลองล้อเก้านี่ผมชอบมากนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นปอดเลย เป็นปอดของกรุงเทพเลย เราก็แบบตรงไหนมีสวนน่ะไปเลยนะครับ สวนลุมสวนอะไรเงี้ย อากาศที่ดีนะครับ PM 2.5 ที่น้อยนะครับ แล้วก็ออกซิเจนที่บริสุทธิ์จะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นมากนะครับ เรื่องของสมองเสื่อมก็ลดลง เรื่องของปอดอักเสบ เรื่องของภูมิแพ้ก็ลดลงนะครับ แถมการออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ในที่โล่งกว้างนั้นนะครับ จะได้เรื่องของวิตามินดีจากการโดนแสงแดดอ่อนๆ แดดอ่อนๆนะฮะ ไม่ใช่แดดร้อนๆเที่ยงอย่างเงี้ย มันทำให้หน้าเป็นฝ้าอย่างนี้เราก็ไม่ได้ฮะ สุขภาพเราดีหน้าเราต้องเด้งด้วยนะฮะ อันนี้สำคัญเลยนะฮะ การโดนแดดอ่อนๆนะครับ วันละอย่างน้อยประมาณ 15 นาที จะกระตุ้นเรื่องของวิตามินดีนะครับ ทำให้เรามีวิตามินดีที่เพียงพอช่วยในการดูดซึมแคลเซียม เมื่อเราขาดแคลเซียมครับ กระดูกเราจะเปราะ โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ 30 ขึ้นไป แคลเซียมจะเริ่มลดลงเรื่อยๆ เมื่อท่านดูดซึมแคลเซียมได้น้อย กระดูกเปราะก็เป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกหักได้ง่ายนั่นเองครับ
มาต่อกันที่อที่ 3 บ้างครับอที่ 3 นี่ก็สำคัญมากๆครับนั่นก็คืออย่าอดนอนครับการอดนอนนะครับถือเป็นอะไรที่บั่นทอนสุขภาพสุดๆอ่ะ คือถ้าให้เลือกเรื่องของสุขภาพนะครับมาอันดับหนึ่งเนี่ยผมเลือกเรื่องของการนอนนะครับเพราะว่าการนอนเนี่ยมันเป็น1ใน3ของชีวิตของท่านเลยท่านคิดดูดีว่าถ้า1ใน3ของชีวิตของท่านแย่แล้วเนี่ยอีก2ใน3เนี่ยมันคงไม่ดีเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนนะครับแนะนำก็คือเวลาที่เหมาะสมไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับอย่างน้อยๆถ้าได้ 7-8 ชั่วโมงต่อวันคือ perfect ถ้าอย่างแย่เนี่ยขออย่างน้อย 6 ชั่วโมงต่อวันก็ถือว่าไม่เลวร้ายมากการนอนมากไปก็ไม่ดีเช่นนอนวันหนึ่ง10 ชั่วโมง12 ชั่วโมง13 ชั่วโมงไม่ใช่จะดีการนอนเผื่อเช่น นอนวันเสาร์อาทิตย์ทีละ15 ชั่วโมงเลยไม่ใช่จะดีนะครับควรจะนอนเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับเรื่องของการนอนนะครับคือ การนอนที่ดีเนี่ยมีระยะเวลาที่ถูกต้องและยังมีเวลาเข้านอนที่ดีด้วยระยะเวลาเข้านอนที่ดีผมแนะนำ4 ทุ่มถึง6 โมงเช้านะครับเพราะช่วงเวลา5 ทุ่มถึงตีหนึ่งเนี่ย growth hormone จะหลั่งเยอะมากเลยนะครับช่วงที่เราหลับลึกซึ่ง growth hormone เนี่ยจะทำให้ชีวิตทำให้ร่างกายทำให้สุขภาพทำให้หน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างเรามาดูโอเคนะครับ stress hormone ต่างๆก็ไม่มากมายร่างกายก็ไม่เครียดนะครับแบบนี้จะดีต่อชีวิตมากๆแล้วก็จะทำให้เราตื่นมา happy ตื่นมาสดใสสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างมากมายนะครับสำหรับท่านที่นอนได้น้อยนะครับเช่นวันนี้นอนได้5ชั่วโมงเองผมอยากจะเสริมเรื่องของการ napping ก็คือการงีบหลับนะครับแนะนำนะฮะหลังจากทานอาหารอาจจะนั่งงีบหลับหลับตาสักประมาณ20นาทีนะครับแต่ไม่ควรเกิน1ชั่วโมงนะครับแบบนี้จะทำให้เกิดการ refresh แล้วก็ทำให้สมองได้พักผ่อนนะครับช่วยเสริมเติมแต่ง เวลานอนที่ขาดไปได้แต่ถ้าท่านมีเวลาอย่างไรก็ตามผมแนะนำให้นอนอย่างน้อยวันละ 7-8 ชั่วโมงนั่นเองครับจะทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึงครับมาดูกันที่อที่4กันบ้างครับที่จะทำให้ท่านสุขภาพดีสุดๆครับนั่นก็คือ ออกกำลังนั่นเองครับออกกำลังเนี่ยนะครับเป็นการเขาเรียกว่าทำให้ท่านห่างไกลโรคแบบสุดๆอ่ะฟังแล้วมันดูน่าเบื่อแต่มันเป็นเรื่องจริงฮะถ้าท่านเพียงออกกำลังกายสัปดาห์ละประมาณ 4-5 วันวันหนึ่ง30 นาที 30 นาทีนี้ขอให้หัวใจเต้นสักประมาณสัก100นะครับให้รู้สึกเหนื่อยนิดๆอ่ะไม่จำเป็นต้องหักโหมมากเราออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพดีไม่ได้ไปแข่งกับใครนะครับเอาสบายๆวิ่งเหยาะๆเดินจ็อกกิ้งนะครับครึ่งชั่วโมง45 นาทีอาทิตย์หนึ่ง5 วันถ้าท่านทำปุ๊บเนี่ยท่านจะ happy มากๆเลยจะออกเช้าก็ได้จะออกเย็นก็ได้นะครับลดทั้งความเสี่ยงโรคหัวใจนะครับลดทั้งความเสี่ยงเบาหวานไขมันความดันดีไปหมดนะครับออกให้เป็นออกให้ถูกต้องนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยคล้ายกับการทำบุญนะฮะ คือการทำบุญเนี่ยเราแนะนำให้ทำไปเรื่อยๆนะฮะไม่จำเป็นต้องหักโหมนะฮะไม่ใช่โอ้โหครั้งนี้ทำเยอะแล้วก็ไม่ทำเลยทั้งปีแนะนำให้ทำบ่อยๆนะฮะให้จิตใจชุ่มชื่นการออกกำลังกายก็เช่นกันนะครับทำบ่อยๆให้ร่างกายแข็งแรงไม่ใช่แบบ3 เดือนออกกำลังกายวันหนึ่งออกมันทั้งวันเลย10 ชั่วโมงอย่างนี้ไม่ช่วยอะไรฮะ มันจะช่วยก็คือท่านออกวันละนิดวันละหน่อยวันละครึ่งชั่วโมงติดต่อกัน5 วันนะฮะหรือออกวันเว้นวันก็ได้ไม่ต้องคิดมากนะฮะก็จะทำให้สุขภาพท่านดีอย่างคาดไม่ถึงนั่นเองครับมาต่อกันที่ข้อที่5บ้างครับอตัวที่5อันนี้สำคัญสุดๆนั่นก็คือออารมณ์ดีนั่นเองครับอารมณ์ดีเนี่ยมันบ่งบอกถึงภาวะทั้งกายและภาวะทั้งจิตที่ดีทั้งคู่นะฮะถ้าท่านจิตดีอย่างเดียวแต่กายไม่ดีเนี่ยอารมณ์ท่านไม่ดีหรอกท่านเจ็บป่วยนะฮะหรือว่าท่านกายดีอย่างเดียวท่านจิตไม่ดีเนี่ยอารมณ์ท่านก็ไม่ดีท่านแข็งแรงแต่จิตใจไม่ happy อารมณ์ก็ไม่ดีนะครับสบายกายแต่ไม่สบายใจหรือสบายใจแต่ไม่สบายกายก็ไม่ดีทั้งคู่ถ้าท่านอารมณ์ดีนะฮะร่างกายก็มักจะดีตามไปด้วยถ้าท่านอารมณ์เสียร่างกายก็มักจะแย่ไปด้วยนั่นเองนะครับก็เรื่องของอารมณ์ถามว่าทำอะไรได้บ้างนะฮะอย่างที่บอกครับถ้าท่านทำ4อแรกได้ดีนะครับอารมณ์ท่านจะดีได้ง่ายถ้า4อแรกที่ผมแนะนำมาท่านทำได้ไม่ดีอารมณ์เนี่ยจะดีได้ยากมากๆนะครับเรื่องของจิตเรื่องของใจนะฮะการนั่งสมาธิช่วยได้นะครับวันละ 5-10 นาทีจะเช้าก็ได้จะก่อนนอนก็ได้ก่อนนอนก็ทำให้หลับดีทำตอนเช้าก็ทำให้ทั้งวันมีสมาธิในการทำงานเอาที่ชอบเอาที่ happy นะครับก็ตามสะดวกเลยมันไม่ได้ห้ามว่าจะต้องเป็นศาสนาไหนเรื่องของการนั่งสมาธิใครก็นั่งได้ทั้งนั้นนะครับการดูหนังการฟังเพลงการพูดคุยกับคนที่สนิทคนที่รักนะครับการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวและคนรอบข้างการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับก็จะทำให้ท่านอารมณ์ดี happy อย่างคาดไม่ถึงครับและนี่ก็คือ5อที่จะทำให้ท่านสุขภาพดีตลอดชีวิตนั่นเองครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ5อครับที่จะทำให้ท่านสุขภาพดีไปตลอดชีวิตนั่นเองครับ อแรกนั่นก็คืออาหารครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทานอาหารได้ดี สุขภาพท่านก็จะดีนั่นเองครับ You are what you eat นะครับ อาหารที่ดีคืออะไร อาหารที่ดีไม่จำเป็นต้องแพง ไม่จำเป็นต้องหรู ไม่จำเป็นต้องไฮโซอะไรทั้งสิ้นอ่ะ อาหารที่ดีก็คือมีองค์ประกอบที่ดีนะครับ องค์ประกอบที่ดีก็คือโปรตีนดี คาร์โบไฮเดรตดี ไขมันดี ปริมาณที่เหมาะสม และแร่ธาตุที่เหมาะสม โปรตีนดีคืออะไร ก็คือพวกปลา พวกถั่วนะครับ พวกไก่ไม่ติดมัน พวกหมูไม่ติดมัน เนื้อก็ได้นะฮะ ถ้าใครชอบทานไม่ว่ากัน แต่มันน้อยๆนะฮะ ไขมันนะฮะ เป็นไขมันชั้นดี น้ำมันมะกอกนะฮะ ถั่วต่างๆนะครับ ปลาทะเลลึกอย่างนี้โอเค ปลาแซลมอนได้ เป็นไขมันชั้นดียอดเยี่ยมนะครับ คาร์โบไฮเดรตชั้นดีนะครับ คาร์โบไฮเดรตที่ไม่ค่อยผ่านการขัดสี เช่น พวกโฮลวีตนะครับ ขนมปังหรือข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ อย่างนี้ดีต่อสุขภาพนั่นเองนะครับผม โอเคครับ มาต่อกันที่อที่ 2 อากาศที่บริสุทธิ์นะครับ อากาศที่บริสุทธิ์มักจะอยู่ในที่โล่งกว้าง เมื่อท่านได้ออกไปอยู่ในที่โล่งกว้าง จิตใจท่านก็จะเบาสบาย เหมือนอยู่ในที่ที่แบบ บรรยากาศดีๆ ให้สังเกตเวลาท่านออกไปที่โล่งกว้าง ไปสวนสาธารณะ ไปทะเล ไปภูเขา ท่านจะรู้สึกสบายใจ ได้ feeling ได้กลิ่นของอากาศ ได้กลิ่นของดิน ได้กลิ่นของใบไม้ ได้กลิ่นของต้นหญ้านะครับ อากาศที่ดียังจะได้รับแสงแดดอ่อนๆที่ดีในตอนเช้าหรือตอนก่อนพลบค่ำนะครับ 5 โมงเย็นพวกนี้แดดไม่แรงนัก จะได้วิตามินดีที่ดีพอสมควรนะครับ การได้วิตามินดีจะกระตุ้นทำให้เรื่องของแคลเซียมในการดูดซึมได้ดีขึ้น นำแคลเซียมไปใช้งานได้ดีขึ้น ทำให้กระดูกแข็งแรงนะครับ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงกระดูกไม่หักง่ายนั่นเองครับ มาต่อกันที่อที่ 3 นั่นเองครับ อที่ 3 ก็คืออย่าอดนอนครับ อันนี้สำคัญมากๆครับ เรื่องของการนอนผมถือว่าถ้าให้พูดถึงสุขภาพเนี่ยเอามาเป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะมันคือ 1 ใน 3 ของชีวิตท่านนะฮะ ท่านนอนวันหนึ่ง8 ชั่วโมง ถ้า 8 ชั่วโมงไม่ดีนะครับ ที่เหลืออีก 16 ชั่วโมง หาดีได้ยากนะครับ เวลานอนที่เหมาะสมไม่มากไปไม่น้อยไป แนะนำ 7-8 ชั่วโมง น้อยกว่า 6 ชั่วโมงไม่ค่อยแนะนำมากกว่า 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง 11 ชั่วโมง 15 ชั่วโมงนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำ อะไรมากไปก็ไม่ดี อะไรน้อยไปก็ไม่ดีทั้งคู่นะครับ เวลานอนที่แนะนำ 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าครับ ถามว่าทำไม เพราะว่า 4 ทุ่มถึงตีหนึ่ง growth hormone หลั่ง growth hormone จำเป็นมากๆ ทำให้อ่อนเยาว์ ทำให้เด็กเจริญเติบโต ทำให้ผู้ใหญ่แข็งแรงสมองไม่เสื่อมร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ ใครนอนได้น้อยนะครับ ได้น้อยกว่า 6 ชั่วโมงวันไหนก็ตาม แนะนำให้งีบหลับ napping สัก 20-40 นาทีหลังเที่ยง ไม่ควรเกิน 1 ชั่วโมงนะครับ จะทำให้ร่างกาย refresh แล้วทุกอย่างดีขึ้นเองครับ มาต่อกันที่อที่ 4 บ้างนะครับอที่ 4 ก็คือออกกำลังกาย ฟังแล้วมันก็เดิมๆเรื่องออกกำลังกาย แต่จำเป็นจริงๆครับ การออกกำลังกายที่เหมาะสม ผมเน้นที่เหมาะสม มากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี การออกกำลังกายที่เหมาะสมก็คืออะไร ก็คือประมาณสัปดาห์ละ 4-5 วัน คิดไม่ออกออกกำลังกายวันเว้นวันนะฮะวันหนึ่งอย่างน้อยก็ 30 นาทีนะครับ ก็จะดีต่อสุขภาพ ออกกำลังกายโดยการเดินก็ได้ โดยการจ็อกกิ้ง โดยการวิ่งก็ได้นะฮะ เอาให้ร่างกายเราเหมาะสมกับอายุของเรา ให้หัวใจรู้สึกเต้นเหนื่อยๆหน่อยนะฮะ ให้พูดแล้วต้องหยุดพักหน่อยนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปถึงกับจับหัวใจอะไรมากมายอ่ะ เรารู้สึกว่าเราพูดแล้วเหนื่อยนิดนึงอ่ะ อย่างเงี้ยโอเค วันละ 30 นาทีนะครับ สัปดาห์ละ 4-5 วัน แค่นี้นะฮะ ท่านก็ห่างไกลโรคหัวใจ โรคความดันโลหิต โรคสมอง โรคเส้นเลือดแตก โอ้เยอะแยะไปหมดนะคะ ดีจริงๆนะฮะ โอเคครับ มาต่อกันที่อที่ 5 บ้างครับ นั่นก็คือออารมณ์ดีครับ อารมณ์ดีเนี่ยบ่งบอกทั้งกายและใจ ถ้าท่านอารมณ์ดีนะครับ กายท่านก็จะดี ใจท่านก็จะดี เมื่อใจเราดี กายเราจะดีเองนะครับ ถ้ากายท่านแข็งแรงมาหมดเลย แต่ว่า จิตใจเราหม่นหมองเนี่ย มันก็จะพานให้กายแย่ลงในที่สุดนั่นเองนะครับ อารมณ์ดีเกิดจากอะไรได้บ้าง อารมณ์ดีก็ต้องเกิดจาก 4 อแรกทำได้ดีนะครับ อาหารที่ดี อากาศที่บริสุทธิ์ อย่าอดนอนและออกกำลังกายได้ดี ท่านก็จะได้อที่ 5 อารมณ์ดีมาเองนะครับ การดูหนัง การฟังเพลง การดูเรื่องตลก ไม่ไปเครียดกับ ข่าวสารต่างๆนะครับ การเมืองเนี่ยก็เบาๆบ้าง อย่าไป toxic มากนะฮะ แล้วก็อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับครอบครัว มือถือให้น้อยลงนะฮะ ดูDoctor Top เสร็จแล้วก็ไปอยู่กับธรรมชาติอยู่กับเพื่อนๆได้นะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือ 5 อ ที่จะทำให้ท่านสุขภาพดีไปตลอดชีวิตครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า 70 ล้านคน มีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ